มันจำเป็นแล้วล่ะที่ยุคปัจจุบันนี้เราจะต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของความยั่งยืน แล้วก็การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติครับผมอาจารย์ป้อรองศาสตราจารย์ดรชัยรัตน์ ตรีทรัพย์สุนทร ปัจจุบันทำวิจัยเกี่ยวกับ Air Phytoremediation นะครับหรือว่าการใช้ต้นไม้บำบัดมลพิษอากาศ การใช้ต้นไม้บำบัดมลพิษอากาศเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่ความยั่งยืนและไม่ได้ใช้พลังงานอะไร การปลูกต้นไม้มันก็นอกจากจะช่วยเรื่องของการบำบัดมลพิษแล้วเนี่ยเป็นตัวที่ fix คาร์บอนไดออกไซด์นะครับเพื่อที่จะสร้างโลกที่มนุษย์กับสิ่งแวดล้อมกับธรรมชาติอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับในส่วนของตัวงานวิจัยเนี่ยเราแบ่งออกเป็นทั้งสองส่วนเลย งานวิจัยส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นต้นไม้ยืนต้น ตั้งใจจะนำไปปลูกบริเวณถนน เป็น layer ที่เหมาะสม หรือว่าเป็นการใช้สายพันธุ์ต้นไม้ที่เราคัดเลือกแล้วว่ามีประสิทธิภาพ ที่อีกงานวิจัยหนึ่งเนี่ยเราก็มาที่ไม้ประดับที่เราสามารถปลูกตามบ้านได้หรือไม้ประดับหลายชนิดเลยมีความสามารถในการบำบัดฝุ่นได้ดีนะครับ ทีนี้เราก็พยายามที่จะคิดว่าทำยังไงให้ประสิทธิภาพเขาดีขึ้นไปอีก มันก็เลยเป็นที่มาของการพยายามพัฒนากำแพงต้นไม้หรือ vertical garden เป็นการเพิ่ม surface ที่เป็น green space ดึงอากาศอย่างเหมาะสมที่ความเร็วลมที่เหมาะสม กำแพงตัวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากเพียงแค่วิทยาศาสตร์อย่างเดียว แต่มันยังผสมเรื่องของวิศวะเข้ามาด้วย จะเห็นได้ว่าจะมีแสงไฟด้านบนเนี่ยนะครับ แสงสีเหลืองเนี่ยแสดงให้เห็นอากาศที่อยู่ในระดับปานกลาง ถ้าเกิดอากาศดีก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวหรือสีฟ้า ซึ่งคนในอาคารเนี่ยเมื่อเห็นสีแล้วเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการป้องกันตัวในวันนั้นที่แตกต่างกันนะระบบนี้เนี่ยจะมีการรดน้ำอัตโนมัตินะครับ แล้วก็พยายามที่จะดีไซน์ให้มีความแตกต่างแล้วก็โดดเด่น อันนี้ก็เป็นเรื่องของสถาปัตย์เราคัดเลือกต้นไม้เนี่ยเป็นเวลาเกิน สิบ ปีนะครับ ปัจจุบันเรามีฐานข้อมูลที่เป็นต้นไม้บำบัดอากาศเนี่ยร้อยสายพันธุ์ ประเทศไทยนะครับก็คือทีมทีมวิจัยของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งในด้าน Air Phytoremediation อันดับต้นๆของโลก ในเว็บไซต์ Web of Science เนี่ยไทยแลนด์ขึ้นมาเป็นอันดับ หนึ่ง หรืออันดับ สอง ของโลกครับ เราก็เจอ Physiology Structure บางอย่าง Morphology บางอย่างที่แปรผันตามประสิทธิภาพ ก็อย่างเช่นต้นไม้ที่มีใบขนาดเล็ก ต้นไม้ที่บริเวณใบมีไขมันเป็นแว็กครับ แล้วก็ต้นไม้ที่มีขนใบ เพราะฉะนั้นเนี่ยบนกำแพงเนี้ยจะมีครบทั้ง สาม อย่างเลย การใช้ต้นไม้บำบัดมลพิษอากาศเนี่ยก็มีหลายหน่วยงานติดต่อมาในเชิง implement ในแง่ของป้ายรถเมล์ต้นไม้หรือว่าในเรื่องของการเอาไปใช้ในพื้นที่ green zone ของแต่ละบริษัทนะครับก่อนที่จะมาเป็นกำแพงเนี่ยเราลองคิดเรื่องการเอาต้นไม้ไปวางว่าห้องนี้มันจะต้องใช้ต้นไม้กี่ต้น เราพบว่าต้องใช้เป็นหลายๆพันหรือเป็นหมื่นต้น เพื่อที่บำบัดอากาศห้องนั้น พอเรารู้pain point ตรงนั้นเราก็พัฒนามาเป็นตัวนี้ครับซึ่งประสิทธิภาพก็ดีขึ้น โลกของเรากำลังจะไปสู่การสร้าง innovation แบบยั่งยืน มีความใหม่ มีผู้ใช้ประโยชน์ อย่าลืมคิดถึงโลกแล้วก็ความยั่งยืนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ